สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับครูแชมป์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การหาผลคูณของเศษส่วนครับ ซึ่งในเรื่องนี้จะอยู่ในแบบฝึกหัดหน้า 35 ครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ครูขอเน้นย้ำหลักการคูณเศษส่วนอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเมื่อใดที่นักเรียนเจอจำนวนนับนะครับ จำนวนนับ จะเป็นตำแหน่งเศษเสมอ หรือมีส่วนเป็น 1 ถ้านักเรียนเติมส่วนให้เขานะครับ 2. นักเรียนยังตัดทอนไม่ได้ ถ้าเศษส่วนยังอยู่ในรูปของจำนวนคละ ต้องเปลี่ยนเป็นเศษเกินเสมอนะครับ 3. การตัดทอนไขว้ จะต้องเลือกเศษ1ตัวและส่วน1ตัวเสมอ ถ้านักเรียนไม่ใช้การตัดทอนไขว้ใช้การคูณ ผลคูณออกมาเลขนักเรียนจะเยอะมากนะครับ 4. คำตอบจะต้องตอบเป็นเศษส่วนแท้หรือจำนวนคละเท่านั้น 5. เมื่อจะตอบต้องตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ เราไปดูตัวอย่างที่ครูแชมป์ยกมาทั้งหมด 4 ข้อกันเลยครับ เอาละครับนักเรียนมาเริ่มดูกันเลยนะครับ ข้อที่ครูยกมามาจากแบบฝึกหัดหน้า 35 นะครับ ข้อ 8.7 จงหาคำตอบตอบเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือจำนวนคละนะครับ มาดูข้อ 3 นะครับ ข้อ 3 เศษ4ส่วน15คูณเศษ5ส่วน8นะครับ นักเรียนก็ต้องเลือกเศษ1ตัวกับส่วน1ตัวในการตัดทอนครูแชมป์เลือก4กับ8ก่อนนะครับ โดยใช้แม่4ในการตัดทอน 4 1 4 4คูณอะไรได้8ครับ ถูกต้องครับ4คูณ2นั่นเองก็เป็น4 2 8ยังมีตัวไหนไหมครับที่นักเรียนสามารถตัดทอนได้ ก็จะมี5กับ15นะครับ เลือกเศษ1ตัวส่วน1ตัว มาตัดทอนกันก็เป็น5 1 5 5 3 15นั่นเอง หลังจากนั้นนักเรียนดูซิว่ามี เศษส่วนตัวไหนไหมครับที่จับคู่และสามารถตัดทอนกันได้ ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีแล้วนักเรียนก็เอาเศษคูณเศษกับส่วนคูณส่วนนะครับ ก็จะกลายเป็น1คูณ1ได้1 3คูณ2ได้6ก็จะตอบเศษ1ส่วน6นั่นเองครับ ต่อไปมาดูข้อ10นะครับเศษ56ส่วน128คูณกับเศษ32ส่วน77นะครับ นักเรียนเลือกคู่ตัดทอนให้ครูแชมป์หน่อย ไหนลองท่องแม่7สิอันครูเริ่มจาก7คูณ5 35เลยนะครับ7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77ตอนนั้นครูแชมป์เห็น แล้วนักเรียนเห็นเหมือนครูแชมป์ไหมครับ77จับคู่ตัดทอนกับ56ได้นั้นครูใช้แม่7ตัดทอนนะครับ7อะไรได้77 11นั่นเอง7อะไรได้56ครับเมื่อกี้เราท่องไปแล้ว7 8 56นะครับแล้วมาดูอีกหนึ่งตัว32กับ128ตัดทอนได้ไหม นักเรียนลองเอา4คูณ2สิลูก4คูณ2ได้8 4คูณ3 12อ้าวพอดีเลยได้เท่ากับพอดีเลยหรือถ้าใครไม่ใช้แม่32ตัดนะครับนักเรียนบอกครูแชมป์32เป็นเลขคู่128ก็เป็นเลขคู่เหมือนกันหนูใช้แม่2ตัดก่อนได้ไหมได้ใช้แม่4ตัดได้ไหม ได้นักเรียนอาจจะ มีขั้นตอนการตัดที่ยาวกว่าคนอื่นเท่านั้นเองครับแต่ผลลัพธ์ปลายทางนักเรียนจะได้เท่ากับคนอื่นนั่นเองดังนั้นข้อนี้ครูใช้แม่32ตัดนะครับ32 1 32 32 4 128พอนักเรียนได้แบบนี้มาครูแชมป์จะยังไม่คูณนะครับเพราะว่าอะไร นักเรียนเห็นอะไรไหมครับมี8อยู่ที่ตำแหน่งเศษมี4อยู่ที่ตำแหน่งส่วนดังนั้น เราสามารถตัดทอนต่อได้ไหมครับ ถูกต้องครับเราสามารถตัดทอนต่อได้ นักเรียนก็ใช้แม่4เหมือนเดิม4 1 4 4คูณ2ได้8หลังจากนั้นนักเรียนก็ทำยังไงต่อครับ หลังจากนั้นนักเรียนก็ดูซิว่ามีการตัดทอนต่อได้ไหมถ้าไม่มีการตัดทอนต่อได้แล้วนักเรียนเอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนได้เลยครับ2คูณ1ได้2 1คูณ11ได้11ดังนั้นข้อ10ตอบเท่าไหร่ครับเศษ2ส่วน11นั่นเองโอเคครับต่อไป มาดูข้อ11กันนะครับ ในข้อ11ถึงข้อ20เนี่ยจะเป็นการคูณจำนวนคละกับจำนวนคละจะมีอยู่1ข้อนะครับที่เป็นการคูณจำนวนคละกับเศษส่วนแท้มาดูตัวอย่างข้อ11ที่ครูแชมป์ยกมาเลยครับข้อ11 2เศษ1ส่วน3คูณกับ5เศษ1ส่วน4ถ้าเราเจอจำนวนคละแบบนี้นักเรียนต้องเขียนปากกาแดงเอาไว้หลัง จำนวนคละที่โจทย์ให้มานะครับก็คือตำแหน่งด้านตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้นะครับ2เศษ1ส่วน3แปลงเป็นเศษเกินได้เท่าไหร่ครับแปลงเป็นเศษเกินได้เท่ากับ เศษ7ส่วน3โอเคครับต่อไป5เศษ1ส่วน4แปลงเป็นเศษเกินได้เท่าไหร่แปลงเศษเกินได้21ส่วน4แบบนี้นะครับดังนั้นจำนวนคละตัวนี้และจำนวนคละตัวนี้ จะไม่มีประโยชน์กับนักเรียนแล้วนะครับ เราจะใช้ตัวสีแดงหรือเศษเกินในการตัดทอนแล้วนะครับ นักเรียนดูซินักเรียนมีตัวไหนตัดทอนกันได้บ้าง เห็นไหมครับ โอเคถูกต้อง3กับ21ครูแชมป์ถาม7กับ21ตัดทอนได้ไหมครับ7เป็นเศษ21ก็เป็นเศษมันไม่ได้เข้ารูปแบบที่เป็นเศษ1ตัวส่วน1ตัวดังนั้น7กับ21ตัดทอนกันไม่ได้นะครับ ครูเลือก3กับ21เพราะเศษ1ตัวส่วน1ตัวตัดทอนด้วยแม่3ครับ3 1 3 3 7 21โอเคแบบนี้หลังจากนั้นนักเรียนดูซิว่ามีตัวไหนที่สามารถตัดทอนกันได้ไหมครับ ไม่มีแล้วนักเรียนก็เอา7คูณ7ได้49หารด้วย4ก็จะได้เท่ากับเศษ49ส่วน4นะครับนักเรียนได้เป็นเศษเกินแบบนี้ยังไม่สามารถตอบได้นะครับนักเรียนต้องแปลงให้มันกลายเป็นจำนวนคละก็คือได้เท่ากับ 12 เศษ1ส่วน4นั่นเองครับ เอามาดูข้อ 20 นะครับ ข้อ 20 11 เศษ1ส่วน9คูณกับ2เศษ1ส่วน10มาดูกันสิครับได้เท่าไหร่ จำนวนคละหน้าเครื่องหมายคูณเปลี่ยนให้เป็นเศษเกินได้เท่าไหร่ครับ100ส่วน9นั่นเอง จำนวนคละหลังเครื่องหมายคูณแปลงเป็นเศษเกินได้เท่าไหร่ครับ21ส่วน10นั่นเอง นักเรียนดูสิครับว่าตัวไหนสามารถตัดทอนกันได้บ้าง นักเรียนก็จะเห็นแล้วใช่ไหมครับ ถูกต้องครับ10กับ100สามารถตัดทอนกันได้ตัดทอนกันได้ด้วยแม่อะไรแม่2ก็ได้แม่5ก็ได้หรือจะใครตัดทอนด้วยแม่10ได้ไหมครับ ได้นะครับ10คูณ1ได้10 10คูณ10ได้100ตามที่นักเรียนเคยท่องมานะครับ มีตัวไหนตัดทอนได้อีกไหมครับ เห็นไหมครับ โอเคมีนะครับ9กับ21 9กับ21ตัดทอนด้วยแม่อะไรได้ตัดทอนด้วยแม่9ไม่ได้9กับ21ตัดทอนด้วยแม่อะไรได้ครับ เราไม่สามารถตัดทอนด้วยแม่9ได้แต่ครูแชมป์เคยบอกว่านักเรียนเอา2 3 5 7 11 13ลองตัดทอนสิครับว่าได้ไหม นักเรียนว่าแม่อะไรตัดทอนได้ครับ ถูกต้องครับใช้แม่3ในการตัดทอนได้3คูณ3ได้9 3คูณ7ได้21นักเรียนดูสิครับว่ามีการตัดทอนต่อได้ไหม ไม่มีการตัดทอนต่อได้แล้วนะครับนักเรียนก็จับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเลย10คูณ7ได้70 3คูณ1ได้3ดังนั้นนักเรียนจะได้คำตอบออกมาเป็น เศษ70ส่วน3คำตอบนี้นักเรียนยังไม่สามารถตอบได้นะครับเพราะมันอยู่ในรูปของ เศษเกิน นักเรียนต้องมา แปลงให้เขากลายเป็นจำนวนคละอีกหนึ่งครั้งนะครับนักเรียนก็จะได้เท่ากับ23เศษ1ส่วน3นั่นเองครับวิธีการทำ แบบนี้นะครับเวลานักเรียนตัดทอนโชว์ให้คุณครูเห็นด้วยครับว่านักเรียนใช้แม่อะไรตัดทอนและหลังจากการตัดทอนนักเรียนเหลือเลขอะไรมานักเรียนสามารถตัดทอนลงไปในแบบฝึกหัดได้เลยนะครับ คุณครูจะได้เห็นกระบวนการของนักเรียนด้วยครับ หลังจากนั้นพอนักเรียน ดูตัวอย่างทั้ง4ข้อที่ครูแชมป์ยกมาจากในแบบฝึกหัดแล้วนักเรียน มาทบทวนหลักการคูณเศษส่วนกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีข้อ1เจอจำนวนนับจำนวนนับจะเป็นเศษเสมอหรือเราสามารถเติมส่วนให้เขาเป็น1ได้ และ2ยังไม่สามารถตัดทอนได้ถ้าอยู่ในรูปของจำนวนคละนักเรียนต้องเปลี่ยนให้เขาเป็นเศษเกินก่อน การตัดทอนไขว้เลือกเศษและส่วนเสมอ 4คำตอบจะต้องตอบเป็นเศษส่วนแท้หรือจำนวนคละเท่านั้นนะครับ 5เมื่อจะตอบจะต้องถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยคำตอบของนักเรียนเมื่อจะตอบนักเรียนต้องถามตัวเองก่อนว่าคำตอบของนักเรียนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยังนะครับ โอเค เมื่อนักเรียนดูคลิปสอนออนไลน์จบแล้วนะครับ นักเรียน
เด็กๆหลังจากดูคลิปจบแล้วนะครับ เราจะมาเล่นเกมกันนะครับ แล้วนักเรียนก็ทำใบงานส่งครูนะครับ ใบงานนี้มีทั้งหมด 5 ข้อ ข้อละ 2 คะแนนนะครับ ให้นักเรียนส่งงานครูในช่อง แชทส่วนตัวของคุณครูนะครับ สู้ๆนะครับ